ค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ เป็นบทที่ ผิดกันเยอะ <laughs> ผิดกันเยอะอ่าผิดกันเยอะ ไม่ใช่นักเรียนผิดนะ ต้องบอกว่าข้อสอบเนี่ยแหละเวลาทำออกมาเนี่ยมันมีปัญหากันเยอะนะครับ แล้วเวลานักเรียนตอบไม่รู้จะตอบอะไร จริงๆไม่ว่าข้อสอบไหนนะ netsat alevels กสพทอะไรเนี่ยถ้าออกเรื่องนี้มาส่วนใหญ่มีปัญหากันทั้งนั้น ทำไมมีปัญหาคือปัญหานี้ใครผิดไม่มีใครผิดและที่สำคัญเลยปัญหาเนี้ยนี่ไม่ไม่มีใครผิดทำไมมันถึงไม่มีใครผิดนะมาดูนี่ก่อนมาดูนี่เรายึดตามยึดตามขอยึดตามนี้นะตามสสวทก่อนอ่ายึด ตามสสวทอ่าตามสสวท คือคนที่ออกหลักสูตรมาถูกปะเขาบอกว่าเวลาเราอ่านค่าสเกลไม้บรรทัดอย่างนี้ถ้าไม้บรรทัดที่เราเห็นอันแรกก่อนนะ เราดูสเกลต่ำสุดคือหนึ่งเซนติเมตรอย่างนี้อันนี้คือสเกลต่ำสุดหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยเห็นปะเนี่ยคือช่องเนี้ยเราเรียกว่าสเกลต่ำสุดคือหนึ่งเซนติเมตรขีดมันไม่มีขีดไหนละเอียดกว่านี้แล้วนะอันนี้คือสเกลต่ำสุดเวลาบันทึกเนี่ยนะครับเวลาบันทึกเรามาดูนี่กัน เขาบอกว่าตามหลักนะเขาบอกว่าจะต้องประมาณค่า อ่ะ ประมาณ ประมาณค่า อีกหนึ่งตำแหน่งประมาณค่าอีกหนึ่งตำแหน่ง แสดงว่าเวลาเราบันทึกเนี่ยเราบันทึกได้ตรงนี้หนึ่งเซนติเมตรถูกปะเราต้องทำการประมาณตรงนี้ อ่าตัวนี้เราต้องทำการประมาณดังนั้นเวลาเราบันทึกค่าได้เราจะบันทึกได้ หนึ่งจุดสอง แล้วเราเขียนบวกลบ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรไอ้อย่างเงี้ยเราเรียกว่ากดครึ่งสเกล กดครึ่ง สเกล สเกลนี้อ่ากดครึ่งสเกลหมายความว่าสเกลเต็มของเรามันคือเท่าไหร่หนึ่งเซนติเมตรถูกปะ เต็ม คือหนึ่งเซนติเมตรดังนั้นครึ่ง ครึ่งก็เลยเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรอ่าครึ่งสเกลเอามาบวกลบใส่ค่าบวกลบตัวนี้นี่ครึ่งสเกลเอามาใส่ค่าบวกลบนี่อันนี้เราเรียกว่ากดครึ่งสเกล คราวนี้พอนักเรียนเรียนไปเนี่ยสเกลไม้บรรทัดมันละเอียดลงถูกปะมันละเอียดลงสเกลคราวนี้มันเหลือกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรเวลานักเรียนมาอ่านค่าอ๋อ อันนี้หนึ่งเซนติเมตรถูกปะอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้ ศูนย์จุดสอง นักเรียนจะอ่านได้ว่า หนึ่งจุดสอง แล้วก็อาจจะต้องประมาณอีกประมาณเป็น หนึ่งจุดสองสาม แล้วกัน ไอ้ตัวเนี้ยเลขสามเนี่ยมันเกิดจากการประมาณค่าถูกปะประมาณค่า เพราะว่าเขาบอกว่าจะต้องประมาณอีกหนึ่งตำแหน่งคือตำแหน่งถัดไปนะอย่างอันนี้อย่างอันนี้เห็นปะอ่าประมาณอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือเราจะบันทึกได้ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง เดี๋ยวขอเขียนตัวนี้แล้วกันนี่นี่เราจะเขียนได้ว่า หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรตัวนี้นี่เห็นปะอันนี้คือตัวประมาณค่าไอ้ตัวนี้คือตัวประมาณค่าคือประมาณตำแหน่งถัดไปโอเค เวลาเราเขียนเราก็ยังใช้กฎครึ่งสเกลอยู่เหมือนเดิม ไอ้นี่เต็มสเกลมันได้เท่าไหร่เต็มสเกลมัน ศูนย์จุดหนึ่ง ครึ่งของสเกลก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เซนติเมตรอย่างนี้ถูกป่ะอันนี้ก็มาใส่ค่าบวกลบอ่าโอเค อันนี้ที่พูดเนี่ยขอตามหลักสูตรสสวทก่อนนะตามสสวทเป๊ะ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยในวิชาฟิสิกส์หรือในแลบฟิสิกส์จริงๆเนี่ย เขาจะบอกว่ามันมีปัญหาอยู่ เวลาเราอ่านค่าของไม้บรรทัดเนี่ยที่อ่าน ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าสเกลมันเล็กไป ตาคนมันอ่านไม่ได้หรอกพอตาคนมันอ่านไม่ได้เขาจะไม่อ่านแบบว่าใช้การประมาณค่าละเขาจะใช้การอ่านแบบขีดที่ใกล้ที่สุดเขาจะอ่านขีดที่ใกล้ที่สุดนะขอขอเติมอีกนิดนึงอ่ะนี่ขอขอเติมขอเติมเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อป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 มาเติมปุ๊บนี่นะอ่าโอเค อันนี้อันนี้ไม่ได้เตรียมไว้อันนี้ไม่ได้เตรียมไว้โอเค คราวนี้เวลาที่ในแลบฟิสิกส์เขาทำจริงๆเขาจะทำอย่างนี้ อันนี้นะขออันนี้กันปึ๊บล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 บปึ๊บอ่ะโอเค ขีดมันมาอยู่ตรงนี้ถูกปะ เราได้เป็น หนึ่งจุดสอง อย่างนี้แล้วขีดตัวนี้มันใกล้ขีดอะไรมันใกล้ขีด หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เราก็จะบันทึกว่าบันทึกนะ บันทึก ว่า หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรอย่างนี้เราจะบันทึก หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรอย่าไปสับสนกับไอ้นี่นะ ไอ้นี่ที่เราทำนี่อันนี้คือตามสสวทตามสสวทแต่ว่าในแลบฟิสิกส์จริงๆที่เขาทำเนี่ยเขาจะบันทึกว่า หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรอย่างนี้หรือขอขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันขอเพิ่ม สมมุติว่าถ้าไอ้นี่ถ้าไอ้นี่มันยาวกว่านี้ถ้ามันยาวกว่านี้นะ แล้วขีดมาลงอยู่นี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าไอ้ตัวนี้มันมาใกล้ที่ที่เท่าไหร่มันมาใกล้ที่ หนึ่งจุดสาม ถูกป่ะถ้ามันใกล้ หนึ่งจุดสาม เราจะบันทึก หนึ่งจุดสาม คือเราจะบันทึก บันทึก ตาม ขีดตามขีดนะ ตามขีด ที่ใกล้อ่าบันทึกตามขีดที่ใกล้อันนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสาม เวลาเราบันทึกอันนี้อย่างขออันนี้นะตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้อันเดิมอันเดิมขอใช้อันเดิมต่อกัน อันเดิมเนี่ยมันก็จะใช้แค่ หนึ่งจุดสอง นี้นี่ อันนี้ ปึ๊บปึ๊บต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 ึ๊บอ่ะก็จะใช้ตัวใกล้คือตัวนี้บันทึกเป็น หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรส่วนค่าบวกลบบวกลบตัวนี้เขาจะไม่ใช้ครึ่งสเกลเขาจะใช้เต็มสเกลแทน เต็มสเกล เต็มสเกลเพราะว่าเขาบอกว่าสเกลมันเล็กมากมันมีความคลาดเคลื่อนง่ายเวลาเราบันทึกเราอ่านอ่ะอาจจะผิดพลาดได้ง่ายเขาก็จะบันทึกเต็มสเกลนั้นเวลาเขาบันทึกเขาก็จะบันทึกเป็น หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรบวกลบอ่ะ หนึ่งจุดสอง บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรอย่างนี้อ่า เอาละเอาละเห็นไหมกูขอก๊อปตัวนี้ก่อน ดังนั้นเวลาเราไปสอบ ถ้าเขามีคำถามแบบนี้มาเราให้เราตอบถูกปะ แล้วมีสองตัวเลือกที่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราจะตอบเป็น หนึ่งจุดสองสอง บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ หนึ่งจุดสอง บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่มีอะไรผิด <laughs> ตามหลักแล้วไม่มีอะไรผิดเลยนะถ้าเราตอบกูบอกเลยถ้าไปสอบกูแนะนำว่าจะต้องเลือกตามอันนี้ ตามหลักสูตรสสวท ตามสสวทเพราะเขาเป็นคนออกข้อสอบ แต่ถ้ามึงไปสอบตามโควต้าที่อันอื่นที่อื่นๆอะไรก็แล้วแต่จะ netsat จะไปสอบอะไรก็แล้วแต่ที่อื่นกสทชอะไรไม่รู้ <laughs> พวกกสพทอะไรเนี่ย เขาอาจจะเอาตัวนี้ก็ได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนเขาอาจจะไม่ได้อิงตามหลักสูตรไงเขาอาจจะอิงตามความถูกต้องเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหา <laughs> เป็นความซวยของเด็กนักเรียนนะครับคราวนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าไอ้ขีด ศูนย์จุดหนึ่ง เซนไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรเนี่ยคือกูมองเห็นอ่ะก็กูมองเห็นกูก็จะประมาณค่าไง บางคนนักฟิสิกส์บอกว่ามันประมาณไม่ได้เพราะมันเล็กมันก็เป็นข้อถกเถียงกันถูกปะอันนี้จริงๆคนทำหลักสูตรต้องไปสรุปนะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเอาแบบไหนทำยังไง คราวนี้กูบอกว่าแล้วกันบอกเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันว่าเวลาเราเจอปัญหาเนี้ยมองในนักฟิสิกส์แล้วกัน นักฟิสิกส์มองมันในปัญหานี้นะนักฟิสิกส์ คือหนึ่งเนี่ยสเกลที่อ่านเนี่ยมันเล็กไปคือมันเล็กไปแล้วมันจะคลาดเคลื่อนได้เยอะนะครับเขาก็เลยอ่านแบบเต็มสเกล เต็มสเกลอันนี้นะเหตุผลนะ เหตุผลที่สองคือถ้าจะเอาถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยเซนติเมตรเราไม่ใช้ไม้บรรทัดเราใช้เวอร์เนียร์แทน คือถ้ามึงเอาแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยมึงไม่ใช้ไม้บรรทัดแล้วมึงต้องเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นเวอร์เนียร์เพราะว่าถ้ามึงยังใช้ไม้บรรทัดอยู่แสดงว่ามึงใช้อุปกรณ์ไม่ถูกประเภทไม่เอานะครับโอเคดังนั้นแล้วเนี่ยสรุปมันก็อ่านแบบ อันนี้ครึ่งสเกลก็ได้ก็โอเค ก็ได้นะครับหรือมึงจะอ่านแบบไม่ประมาณค่าแล้วอ่านเต็มสเกลก็ได้ <laughs> ก็ได้ทั้งคู่เลยสรุปไม่มีข้อไหนผิดนะครับไม่มีข้อไหนผิดเหมือนกับในเซตที่ผ่านมาน่ะที่มีคนเฉลยทั้งอ่านแบบครึ่งสเกลและอ่านแบบเต็มสเกลมันก็เลยไม่มีข้อไหนผิดมึงต้องรอไปดูว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเฉลยอะไรและที่สำคัญ netsat แม่งไม่เฉลยด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ยังไงก็นะครับเราจะพยายามทำคลิปที่เป็นคลิปยาวๆอย่างเงี้ยประมาณสักอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าใน TikTok มันมั่วๆไปหน่อยนะใน TikTok กูพยายามจะทำให้มันเป็นแบบว่า เอ่อให้มันเป็น ยังไงล่ะให้มันเป็นไลฟ์สไตล์กูเป็นชีวิตกูแล้วกันส่วนถ้าใครอยากจะแบบว่าไปดูแบบมีแต่ฟิสิกส์อย่างเดียวก็ไปที่บ้านแดงได้นะครับบ้านแดงก็ลองไป search ๆดูนะครับก็ประมาณนี้อาทิตย์หน้าเราก็อาจจะมาอีกสักหนึ่งหัวข้อแล้วกันนะครับสำหรับฟิสิกส์อันนี้ประมาณกี่นาทีก็ประมาณนี้แหละหัวข้อละประมาณสิบนาทีนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าถ้ากูไม่ขี้เกียจนะครับ โอ้ยปิดแม็กปิดแม็กปิดอ่ะ